สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทายนิสัยจากรูปภาพที่คุณกลัว บอกด้านมืดและด้านสว่างของคุณได้เป็นอย่างดี ก่อนจะไปติดตามรับฟังรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ถ้าคุณเลือกได้แล้ว เราไปฟังคำทำนาย นิสัยจากรูปภาพที่คุณกลัวกัน บุคลิกทั่วไปคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มีพลัง เหลือเฟือ ทำงานให้สำเร็จด้วยความมั่นใจในตัวเอง คุณเป็นคนยึดเป้าหมายเป็นที่ตั้ง บุคลิกในด้านสว่างของคุณ เป็นคนที่ยืดหยุ่นและอดทน มักฟื้นตัวได้อย่างสวยงาม จากสิ่งใดก็ตามที่ทำให้คุณแย่ และดำเนินชีวิตต่อไป ทันที คุณเป็นคนที่มีทักษะและอารมณ์มั่นคง สามารถทำงานได้ด้วยตัวเอง หรือสร้างแรงจูงใจให้คนอื่นอีกด้วย บุคลิกด้านมืดของคุณ คุณรู้สึกท้อแท้เมื่อไม่สามารถทำสิ่งใด หรือขาดประสิทธิภาพ และไม่ชอบใครเข้ามายุ่งกับเส้นทางของคุณ แทนที่คุณจะมองว่าคุณประสบความสำเร็จอะไรบ้างแล้ว แต่คุณอาจจะเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย ด้วยการเปรียบเทียบความสำเร็จของตัวเองกับคนอื่น ถ้าคุณกลัวรูปที่สอง คุณคือผู้หยั่งรู้และอ่อนไหว คุณมักจับความรู้สึกของคนอื่นได้ ในขณะที่พวกเขาไม่ยอมรับว่าตัวเองรู้สึกแบบนั้น คุณมักรู้สึกได้ก่อนที่จะคิด อารมณ์ของคุณดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นอย่างไม่มีที่มา แต่จากนั้นความคิดของคุณจึงจะตามมา บุคลิกในด้านสว่างของคุณ คุณเข้าใจโลกนี้ในระดับลึก และคุณพบกับความหมายของชีวิตและเป้าหมายชีวิตของคุณ คุณเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์สูง และสื่อสารออกมาได้ดี คุณมีวิธีการที่พูด ในสิ่งที่คุณต้องการ โดยคนอื่นยังไม่ทันสังเกต นิสัยในด้านมืดของคุณ คุณมักจะหงุดหงิดอย่างไม่รู้สาเหตุ หลายครั้งอยู่ดีๆ คุณก็รู้สึกแย่ คุณมีอารมณ์ด้านลบหลายรูปแบบ เพราะมันอาจจะมาจากความรู้สึกที่คุณมีไว้มากกว่าความคิดนั่นเอง ถ้าคุณกลัวหมายเลขสาม คุณเป็นคนที่กระหายในความรู้ แม้ว่าคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไร กับความรู้นั้น คุณก็ยังที่จะเรียนรู้ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็น มักเปิดรับสิ่งต่างๆ คุณจึงมักจะได้รับความรู้หลายด้าน และสิ่งนี้ทำให้คุณไปสู่การมีสติปัญญา บุคลิกในด้านสว่างของคุณ คุณมีเหตุผล และบังคับอารมณ์คุณได้ดี คุณเข้าใจในสิ่งต่างๆ ได้อย่างสมเหตุสมผล จึงไม่อารมณ์เสียง่ายๆ คุณจะไม่วิ่งไปตามกระแส ไม่ว่าจะเป็นสถานะของคนหรือสิ่งของต่างๆ รอบกายที่ไม่มีความสำคัญต่อคุณเท่าไหร่ บุคลิกในด้านมืดของคุณ คุณรู้สึกแปลกแยกจากโลกนี้ และไม่ค่อยจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้ ที่คุณต้องการ เวลาที่คุณคุยกับคนอื่น คุณกลัวว่าจะกลายเป็นคนที่ทำเป็นรู้ดี แต่มันก็ช่วยไม่ได้ เพราะคุณรู้เยอะจริงๆ หากคุณกลัวรูปที่สี่ คุณเป็นคนที่มักจะตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัว และเป็นคนที่จะไม่เชื่ออะไรง่ายๆ คุณเชื่อมั่น แต่สิ่งที่ถูกต้องและต่อให้คุณ อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ในกรอบ แต่คุณจะถือมั่นคุณธรรมอย่างมาก บุคลิกในด้านสว่างของคุณ คุณเป็นคนที่รักษาสัญญาและเมตตาอารี คุณจึงเป็นเพื่อน เป็นคนรัก เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีเยี่ยม คุณจะยืนกรานในสิ่งที่คุณคิดว่าถูกต้อง แม้ว่ามันจะตรงหรือไม่ตรงกับความคิดของคนส่วนมากก็ตาม บุคลิกในด้านมืดของคุณ คุณเป็นคนที่ขี้วิตกกังวล เป็นการยากที่คุณจะปล่อยให้ความกังวลต่างๆผ่านพ้นไป บางครั้งคุณก็บังคับตัวเองมากไปจนหมดแรง จำไว้ว่าคุณปล่อยสิ่งต่างๆให้มันผ่านพ้นไปบางก็ได้ ถ้าคุณกลัวรูปที่ห้า บุคลิกทั่วไป นอกจากที่คุณจะรักความผจญภัย คุณก็ยังชอบหาสิ่งแปลกใหม่ คุณชอบที่จะค้นหาสิ่งใหม่ของโลกและชีวิต คุณไม่มีความกลัว และมุ่งมั่นแสวงหาความสุข อะไรที่น่าเบื่อไม่เคยเป็นทางเลือกของคุณ บุคลิกในด้านสว่างของคุณ คุณเป็นคนที่ไม่ผูกมัดด้วยอะไร ดำเนินชีวิตไปตามธรรมชาติ คุณมักจะพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดในเวลานั้น คุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ มักคิดหรือทำการใหญ่ และพยายามพัฒนาโลกนี้ให้ดีขึ้นในแบบที่คุณคิด บุคลิกในด้านมืดของคุณ ถ้าใครมาทำให้คุณต้องเสียเวลา คุณจะขุ่นเคืองใจ ในขณะที่คิดว่าเวลายังมีน้อยอยู่ นั่นเพราะคุณกลัวว่าเวลาที่มีไม่พอจะทำสิ่งต่างๆทั้งหมดที่ต้องการ และคุณก็ไม่เสียเวลาไปกับการรับผิดชอบ หรือทำสิ่งที่คิดว่าไม่จำเป็น ถ้าคุณกลัวรูปที่หก บุคลิกทั่วไปของคุณ เป็นคนตรงไม่ลังเลในการลงมือ ขอในสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต คุณพึ่งพาตัวเองและความมั่นใจ และเชื่อว่าคุณมีสิทธิเท่าเทียมกับคนอื่น จึงไม่ยอมถูกให้ใครสั่งทำอะไรง่ายๆ บุคลิกด้านสว่างของคุณ คุณเป็นคนที่พึ่งพาตัวเอง และมีอำนาจในตัวเอง คุณสนุกกับชีวิต มากเท่าที่ต้องการในแบบของคุณ คุณเป็นคนที่กล้าหาญมากและพร้อมที่จะทุ่มเท เสี่ยงเพราะคุณเชื่อมั่นในการตัดสินใจของคุณ บุคลิกในด้านมืดของคุณ คุณเป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากมาก และไม่รู้วิธีอื่นใดนอกจากการพูดความจริง เพราะมีความยุติธรรมอย่างยิ่งยวดอยู่ในใจคุณ คุณรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ลำบากที่จะยกโทษให้ตัวเอง เวลาที่ทำอะไรผิด ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปทายจากรูปที่คุณกลัว ตรงไม่ตรงอย่างไรคุณสามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ